หกโมงวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิกนวลยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรก สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเที่ยง สิบห้า นาทีทางช่อง พี พี ที วี นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมก็นะครับวันนี้สี่คู่เต็มๆนะเมื่อวานทางวิถีไทยก็เข้าไปเรียบร้อยวันนี้มาดูรอบวันอาทิตย์กันบ้างนะครับเปิดหัวด้วยเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้มาหนึ่งร้อยสามพอดีต่อน้ำหนักสองปอนด์ให้กับทางด้านหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้านะครับผมก็เป๊ปซี่นะครับฟอร์มดีฝีมือดีกระดูกดีนะครับผมก็ดูกระดูกประสบการณ์เนี่ยดีกว่าวันนี้เลยต่อน้ำหนักให้นะครับแต่ไม่ต่อรูปร่างนะครับวันนี้ทางด้านหยกเพชรมาลดไป ศูนย์จุดแปด ก็มาเวทีช้าตอนนี้หกโมงก็ยังวิ่งรถอยู่นะครับส่วนตัวคู่นี้ก็ยังชอบเป๊ปซี่น่าเข้าไปก่อนฝีมือต้นๆน่าจะได้ซื้อขายออกตัวกันได้นะครับส่วนคู่ที่สองในบ้านบึงเพชรบ้านบึงหรือว่าโตโยต้าระยองนะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มาขาดไปจุดห้าส่วนวันพเด็จออโต้อาวันหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับมาขาดไปจุดสี่คู่นี้น้ำหนักมาผ่านสบายๆทั้งคู่นะครับฝีมือจะอยู่ที่วันพเด็จส่วน รูปร่างนะครับแล้วก็ความสดเนี่ยจะอยู่ที่บ้านบึงช่วงหลังดีมากๆวันนี้ผมว่าน่าลุ้นความใหญ่ของบ้านบึงนะครับน่าเข้าไปก่อนนะครับตัวใหญ่เวลาจับในแล้วมันเห็นแล้วก็กำลังสดแรงด้วย คู่ที่สามเพชรสี่คิ้วกอกัปนาทนะครับวันนี้มาลดไปปอนด์ครึ่งนะครับชั่งจริงเหลือจุดสามเจอกับฟ้าขนองเพชรบ้านบึงครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับก็ได้น้ำหนักสองปอนด์นะครับวันนี้ทางด้านฟ้าขนองเนี่ยแหมฟอร์ม drop ลงมาล่าสุดเนี่ยโดนศอกเจ้าดาวนภายังมีอาการวันนี้เจอเพชรสีคิ้วเนี่ยดูว่ามีครบเครื่องมีทุกอย่างมองว่าอันตรายกว่าเจ้าดาวนภาเยอะนะผมมองว่าวันนี้เพชรสีคิ้วยังดูดีกว่านะครับสองปอนด์ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็คู่เอกพงศิริพุ่มพันธ์ม่วงนะครับหรือว่าสอสอต้อยแปดริ้วเจอกับทางด้านพรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวพรพิทักษ์ก็มาแทนนะครับเดิมทีพงศิริเนี่ยนะครับผมก็จะเจอกับทางด้านชาญฤทธิ์ชาญยุทธนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมานะครับในช่วงเมื่อวานตอนเย็นนะทำให้ทางด้านพรพิทักษ์ที่มีรายการสัปดาห์หน้ามาเข้าไปแทนแบบน้ำหนักปล่อยๆแน่นอนครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างครับพรพิทักษ์ได้น้ำหนักนะครับแต่เรื่องการเตรียมตัวพงศิริดีกว่าแน่ส่วนตัวคู่นี้เนี่ยผมชอบเจ้าพงศิริต้นๆหนึ่ง สอง สามน่ากลัวอันตรายมีโอกาสลุ้นนับน็อกไปก่อนถ้าเกิดกดไม่ลงก็หาซื้อขายออกตัวเอาผมมองว่าคู่นี้เนี่ยพรพิทักษ์จะมาต้นๆเนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าพงศิริเนี่ยเขาพร้อมบวกพร้อมแลกอยู่แล้วแล้วมวยที่อ่าเป็นมวยใช้อาวุธหนักแรงเนี่ยนะแล้วไม่ต้องทำน้ำหนักเยอะเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสอาวุธหนักสูงเลยนะครับผมมองว่าต้นๆพงศิริน่ามีโอกาสได้ลุ้นได้เสียวก่อนนะครับฝากไว้สี่ตัววันนี้นะครับเป๊ปซี่บ้านบึงเพชรสีคิ้วพงศิรินะครับก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ที่ตอนพูดตอนวิจารณ์อยู่ทางด้านหยกเพชรก็มาชั่งกรรมการดำเกิงก็ติ๊กผ่านเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้หกโมงผ่านเรียบร้อยศึกมวยดีวิถีไทยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับตีห้าทางเพจ Muaythai2000 ไลฟ์สดหน้าตาชั่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ